ธุรกิจเครือข่าย MLM คืออะไร นี่คือรูปแบบการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ของธุรกิจเครือข่ายค่ะ ถ้าท่านต้องการจะอุปถัมภ์ใครสักคนเข้ามาในทีมโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลา กับการนำเสนอข้อมูลมากมายหลายชั่วโมง และเพิ่งมารู้ว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำ หรือถ้าเขาต้องการ เราก็ไม่ต้องอธิบายมากมายกว่าเขาจะเข้าใจว่าการตลาดเครือข่ายคืออะไร จากหนังสือนำเสนอ 45 วินาทีของดอนเฟียล่าที่เปลี่ยนแปลงผู้คนมาแล้วมากมายทั่วโลก และกลายมาเป็นวิดีโอนำเสนอแบบง่ายๆ โดยโค้ชพร MLM ออนไลน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักธุรกิจเครือข่ายที่กำลังสร้างองค์กรขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าทุกคนต้องการจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองที่สมบูรณ์ มีเงินมีเวลามีสุขภาพ แล้วท่านรู้จักสักกี่คนล่ะคะที่เป็นแบบนั้น อย่างพนักงานประจำก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะ เพื่อเข้างานให้ทัน รายได้ก็มีเพดานค่ะ มีจำกัดตามงานที่ทำนั่นเอง แต่ถ้ามีอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการก็จัดการเองทุกอย่าง เวลาก็หมดไปกับการหาเงิน จะไปไหนก็ห่วงร้านห่วงของ จะไปไหนก็ไม่สะดวก ถ้ากลุ่มคนที่เกษียณก็ทำงานจนกระทั่งมีเงินก้อนหนึ่งก็อยากจะไปเที่ยวอยากมีอิสระ แต่ลืมไปว่าหมดเวลาแล้วค่ะ ร่างกายไม่ไหวแล้วไปไหนก็ลำบากค่ะ และถ้าท่านต้องการที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆล่ะคะ อยากจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ก็ทำได้ เราพบวิธีที่จะให้คนคนหนึ่งได้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองได้จริงๆค่ะ โดยการทำธุรกิจตามระบบที่ใช้งานได้ง่าย ซึ่งคนทั่วไปสามารถทำงานนี้ได้ ระบบนี้ไม่ต้องเป็นนักขายค่ะ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้ตระหนักถึงคุณค่าและเข้าใจมันจริงๆ ท่านก็จะสามารถแนะนำธุรกิจนี้ให้กับใครก็ได้ เพราะไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เรียนรู้ ก็จะสามารถสร้างธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือท่านจะต้องมีแรงปรารถนาและใจรักที่มากพอค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ลงมือทำให้ไปถึงเป้าหมายหรือความฝันให้สำเร็จนั่นเองค่ะ ความลับของระบบที่กำลังจะสอนนี้ก็คือ งดพูดค่ะ พูดให้น้อยที่สุด ยิ่งท่านพูดมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งคิดว่า ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลา จงจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเนี่ยเป็นข้ออ้างที่สำคัญที่สุด ที่ผู้คนใช้ปฏิเสธธุรกิจนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ท่านก็ยังไม่ต้องรู้อะไรมากนะคะแค่คุยกับใครสักคนหนึ่งที่กำลังอยากจะได้อะไรสักอย่าง หาให้พบนะคะว่าเขาอยากจะได้อะไร และก็นำเสนอวิดีโอนี้ค่ะเพื่อตอบคำถามในใจเขาและให้เขาได้ศึกษาสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ค่ะเพื่อเปิดช่องทางใหม่ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง และเมื่อเขาดูจบเขาก็จะเข้าใจการตลาดเครือข่ายค่ะ นี่คือเรื่องสำคัญค่ะเพราะเหตุผลอันดับหนึ่งที่ผู้คนไม่ทำธุรกิจนี้ก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจความเป็นไปได้ของธุรกิจนี้ค่ะ และเมื่อถึงตอนนี้พวกเขาจะเข้าใจการ